สวัสดีครับพบกับรายการอัปเดตประเทศไทย กับผมนะครับกฤษพลเดชวิสัยครับ บ่อนบางใหญ่นี่ มันมีอะไรลึกลับซับซ้อนจริงๆนะ จริงๆแล้วการบุกจับบ่อนมันก็เป็นเรื่องปกติธรรมดา ก็ไม่ใช่เพิ่งมามีก็มีอยู่เป็นประจำเป็นประจำแต่ก็ไม่เห็นโด่งดังขนาดนี้เลยเพราะว่าการจับครั้งนี้ มันผิดสังเกตไง ปกติ คนที่ไปจับบ่อน ก็จะเป็นตำรวจหน่วยพิเศษ เป็นตำรวจกองปราบหรือตำรวจอะไรเนี่ยที่ไปจับโดยที่ตำรวจในพื้นที่ไม่รู้ นะก็จะมีให้เห็นประจำ ก็คือหักตำรวจในพื้นที่ แต่ครั้งนี้ ตำรวจไม่รู้ ทาง ฝ่ายปกครองไปจับ ฝ่ายปกครองนี่ก็อยู่กระทรวงมหาดไทย ไปจับ แล้วก็จับได้200คนนะ ฝ่ายปกครองเขาก็มีอาวุธครบมือนะแต่งชุดเหมือนหน่วยสวาทเลยนะ นำทีมโดยผู้ตรวจราชการ กระทรวงมหาดไทย หลังจากนั้น อีกชั่วโมงหนึ่งคุณอนุทินชาญวีรกูลก็ไปปรากฏกาย ก็ถือเป็นว่าเป็นเรื่องที่ผิดสังเกตจริงๆ ปรากฏว่า มันไม่ได้ธรรมดา พูดถึงเจ้าของบ่อน พูดถึงคนที่อยู่เบื้องหลังบ่อน แต่คดีนี้สิ้นสุดไปแล้วนะ เจ้าบ้านก็รับไปแล้ว ก็เดี๋ยวก็รอ ขึ้นศาลตัดสิน ส่วนนักการพนันก็ได้ประกันตัวไปแล้ว วันจันทร์นี่ก็ขึ้นศาลก็เสียค่าปรับ 2,000 บาท ก็จบไปแล้วนะ แต่ปรากฏว่า มีข่าวแบบ งงๆไง และข่าวมันออกจากสื่อกระแสหลักซะด้วยซ้ำไป ผมอยากจะถามว่าถ้าเกิดข่าวแม่งเฟกนิวแล้วสื่อกระแสหลักมันจะออกมา รับผิดชอบอะไรวะ มีช่องหนึ่ง มันบอกว่ามีนักการเมืองคนหนึ่งมันไม่บอกว่าใครนะไปเล่นเสีย15 ล้าน แล้วก็ต้องการเครดิตเพิ่ม แล้วเจ้าของบ่อนไม่ให้ ก็เลย แจ้งจับ มีอย่างนี้ด้วยเว้ยแล้วไม่รู้ข่าวนี้เอามาจากไหน เฮ้ยมึงอย่าไปทำเป็นแบบไอ้อินฟูที่แม่งชอบออกมาไลฟ์ชอบออกมาให้ข่าวที่แม่งก็มโนไปวันต่อวันน่ะไม่มีหลักฐานส้นตีนส้นมืออะไรล่ะ ถ้างั้นเราต้องมีหลักฐานไม่ใช่มึงบอกว่า อะไรวะ แหล่งข่าวมึงคือใครอ่ะ แล้วหลักฐานมีไหม มึงมีรูปถ่ายไหมว่าเขาไปเล่นหรือมึงมีพยานว่าอะไรหรือเปล่ามึงมีอะไรสักอย่างหรือเปล่าวะ แล้ว15 ล้านมันมาจากไหนวะ เอ้ยมึงก็พูดกันไปเรื่อย แล้วก็มีข่าวว่า เจ้าของตัวจริง คือเสี่ยนกเขา เอ้ามึงไปรู้ได้ไงวะ ใครเป็นเจ้าของตัวจริงเขาของตัวปลอม ก็มโนกันไปอีกแหละ แล้วก็บอกว่า นักการเมือง รัฐมนตรี เป็นเจ้าของอ้าวเอาไปกันใหญ่ละเดี๋ยวนักการเมืองไปเล่นเสีย15 ล้านเอาคราวนี้นักการเมืองมาเป็นเจ้าของแล้ว แต่เขาไม่พูดชื่อนามสกุลเขาไม่พูดหาเหวอะไรเลย ก็พูดไปเรื่อยกลัวโดนฟ้องไง ก็แสดงว่าผมจะบอกให้นะ แสดงว่าสื่อมวลชนช่องนั้นสื่อกระแสหลักช่องนั้น มันไม่มั่นใจ มันแค่ขายข่าว นึกออกไหม แต่คุณสันธนะออกมา คุณสันธนะก็จะต้อง มีบทบาทเป็นระยะระยะตอนนั้นก็ออกไปบ้านหน้าบ้านจันทร์ส่องหล้าจะไปหานายกทักษิณ ทั้งที่คุณสันธนะก็รู้ว่านายกทักษิณเขาไม่ออกมาหรอก ก็ไปอย่างนั้นแหละเพื่อให้เป็นข่าวแล้วก็ มีสื่อมวลชนแล้วก็ได้พูดในสิ่งที่ตัวเองอยากจะพูด ก็ไม่ได้เสียหายอะไร ครั้งนี้ก็เช่นกัน คุณสันธนะไปที่กระทรวงมหาดไทยจะไปเข้าพบคุณชาดาไทยเศรษฐ์แล้วก็จะไปถามคุณชาดาว่า คุณชาดา ไปแกล้ง หุ้นส่วนได้ยังไง แล้วก็มีภาพคุณชาดาถ่ายรูปคู่กับคุณนกเขา คุณนกเขานี่ไม่ใช่ทนายนกเขาที่เป็นพิธีกรวิทยากรคู่กับคุณจตุพรนะไม่ใช่นะอันนี้คือคุณนกเขา มีรูปมา แล้วคุณสันธนะก็จะมาบอกว่า เจ้านายจับลูกน้องเจ้านายก็คือคุณอนุทินจับลูกน้องก็คือคุณชาดา หรือเปล่าคุณธนาก็ไล่ยาวเลยโอเคอย่างนี้เป็นข่าวได้ สื่อกระแสหลักเอาไปเล่นได้สื่อกระแสรองเอาไปเล่นได้เพราะคุณสันธนะเขาพูดออกมาจากปากตัวเอง ใช้ภาษาจะผิดจะถูกมันอยู่ที่คุณสันธนะไง แต่ไม่ใช่ไปมั่วซั่วไปออก15 ล้านไปออกนู่นอันนั้นมั่ว อันนั้นมั่วไม่มีจรรยาบรรณในการเป็นสื่อมวลชน ต้องการจะออกข่าวให้ไว ขายข่าวเท่านั้นเองไม่ได้ ช้าแต่ชัวร์ดีกว่านะครับ แล้วก็สื่อก็จะพยายามสัมภาษณ์คุณชาดา คุณชาดาก็พูดแบบไม่ให้ราคาไม่ให้ค่า คุณสันธนะ พูดแบบ ดูหมิ่นดูแคลนเลยแหละ แล้วคุณอนุทินก็ไม่ได้ว่าอะไร คุณอนุทินพูดดี พักหลังๆคุณอนุทินพูดดี คนที่จะเตรียมเป็นนายกรัฐมนตรีก็ต้องพูดดีหน่อยสิ คุณเศรษฐาก็บอกต้องให้ ความยุติธรรมกับคุณชาดาด้วย แต่คุณชาดาไม่สนใจอะไรเลยแล้วก็ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรด้วย ก็ยังอยู่แบบสบายอยู่แบบเบิดเบิด นะครับผม ครั้งนี้ผมยังสรุปไม่ได้และตอนนี้ยังไม่มีใครสรุปได้ ข่าววงในก็ยังไม่รู้ ว่าตกลงบ่อนนี้ แต่ข่าววงในมันรู้แล้วล่ะไม่ใช่วงในหรอก วงในเขารู้แล้วครับเจ้าของบ่อนคือใคร จะใช่คุณนกเขาหรือไม่ อันนี้ก็อยู่ที่วงในอย่างผมไม่มีสิทธิ์ไปรู้หรอก คุณชาดาจะมาเกี่ยวข้องหรือไม่อันนี้ก็อยู่ที่วงในผมก็ไม่มีสิทธิ์จะรู้หรอก แต่ที่รู้มา ไม่มีนักการเมืองคนไหนไปเสียเงิน15 ล้าน และเจ้าโมโหไม่มีอันนั้นไม่มี อันนี้ข่าววงในบอกมาไม่มี ไม่มีและไม่เคยมีด้วย เอาแล้วผมมาพูดทำไมวะก็ผมบอกให้รอนิดหนึ่งวันสองวันเนี่ยจะรู้ว่าเรื่องราวนี้มันอย่างไรมันมีอะไรลึกลับซับซ้อนหรือไม่ทำไมคุณ อนุทินต้องไปบุกจับด้วยตัวเอง ทำไมต้องใช้ฝ่ายปกครองของส่วนกลาง โดยที่ฝ่ายปกครองของจังหวัดนนทบุรีไม่รู้เรื่อง ผู้ว่าราชการจังหวัดไม่รู้เรื่อง ตำรวจ ในจังหวัดผู้ บัญชาการจังหวัด ไม่รู้เรื่อง มันต้องมีอะไรที่ลึกลับซับซ้อนซ่อนเงื่อน มันจะเป็นเกมการเมืองหรือเปล่า มันจะเป็นการตัดแข้งตัดขาใครหรือเปล่า มันเป็นการสร้างคอนเทนต์ให้กับใครหรือเปล่า อันนี้เราไม่รู้ แต่วันสองวันเนี่ยจะรู้ความจริง แน่นอน ผมเลยไม่ฟันธงว่าใครผิดใครถูก และผมก็ไม่กล้าฟันธงว่าคุณสันธนะผิดหรือถูก เพราะผมก็ไม่รู้จริง เราก็ไม่สามารถที่จะไปฟันธงได้ แต่ถ้าสิ่งที่คุณสันธนะพูดแล้วผิด แล้วถ้าผมรู้จริง ผมก็จะแย้ง ผมก็จะค้าน เหมือนกับที่คุณอัจฉริยะพูด แล้วมันไม่ถูก ผมมีข้อมูล ผมก็จะแย้ง ผมก็จะค้าน การทำงานการเป็นยูทูบเบอร์แม้จะเป็นช่องเล็กๆ แต่มันต้องมีอุดมการณ์ ไม่ใช่แม่งนึกจะด่าใครก็ด่าไปเรื่อย ถึงเวลาแม่งก็ไปกราบตีนเขา เอากระเช้าไปให้เขาอะไรเขา ไม่ใช่ ไม่ใช่ผม ผิดผมยอมติดคุก ไม่ขอโทษใครทั้งสิ้น นอกจากศาลสั่งให้ขอโทษนะ มันเกิดมาจนอายุปูนนี้แล้ว จะตายโหงตายห่าไม่รู้วันไหน จะไปกลัวส้นตีนส้นมืออะไรวะ ถ้ากลัวก็อย่ามาทำ YouTube แล้วก็จะไปบอกให้ ผมจะบอกให้ ไอ้ที่เคยมาว่าผมมากระแนะกระแหนผมมาอะไรผมเนี่ย ผมไม่เคยกลัวพวกมึงนะ ไอ้เหี้ย ไม่เคยกลัว แต่ก็ไม่ได้อยากปะทะกับทุกคน อยากจะปะทะกับคนบางคน คนที่แม่ง ผมรู้สึกว่ามันเป็นคนเลวนะ โอเค นั่นคือเรื่องราวที่เกิดขึ้นในบ้านนี้เมืองนี้ประเทศนี้ ผมก็มีหน้าที่นำเสนอในแง่มุมของผมครับ จะรักผมจะเกลียดผม ส่วนมาซื้อหนังสือผมหน่อย ซื้อคาถาตำราพลิกชีวิตเนี่ย รวบรวมเรื่องราวของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ พิธีกรรม พิธีการต่างๆ ถ้าชอบผมก็เอาไปอ่านแล้วก็ปฏิบัติตาม ถ้าเกลียดผมก็ไปอ่านก่อน แล้วก็ไปเผาไฟทิ้งก็ได้ เพราะเงิน 290 บาทเข้ากองทุนอิสรพล ดูแลผู้ยากไร้แล้วก็หมาจรจัด ติดต่อผม เฟซบุ๊ก ดร.กิจ พลเดชวิสัย ไอดีไลน์กับเบอร์โทรศัพท์เบอร์เดียวกันครับ พระนางพญาสยามปลุกเสกวาระ 4 30 มีนาคมนี้ 290 บาท แล้วก็องค์พญาครุฑปลุกเสก 30 มีนาคมนี้เช่นกัน 290 บาท เช่นกัน เข้ากองทุนอิสรพล เช่นกันครับ ถ้าดูในช่อง YouTube กิจโพสต์ชาแนล ก็ดูโฆษณาด้วยไม่ถึง 1 นาที แล้วก็ช่วยสั่งซื้อของด้วย เพื่อสนับสนุนผมแล้วก็สนับสนุนคนทำ ผมจะต้องรวบรวมเงินเดินทางไปฟังคำพิพากษาในวันที่ 9 พฤษภาคม คดีของอัจฉริยะเนี่ยครับที่แจ้งความจับผมหมิ่นประมาท ถ้าผมแพ้ก็เสียตังค์เขาเรียกร้องเงิน 300,000 บาท ถ้าผมชนะก็ไม่เสียตังค์ก็เท่านั้นเอง ไม่ได้มีอะไรมากมาย <laughs> ครับผมเป็นเรื่องขำๆเป็นเรื่องสนุกสนุกเหมือนกับไปสวนสนุก ก็เท่านั้นเอง วันนี้ขอบคุณครับ ขอบคุณ ขอให้ท่านมีความสุข ขอให้พระคุ้มครองพี่น้องประชาชน ชาวไทยทั้งประเทศครับ สวัสดี
ชีวิตชีวิตชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อสิชีวิตกลับได้ชีวิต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 ของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อสิชีวิตกลับได้ชีวิตชีวิตชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อสิชีวิตกลับได้ชีวิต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 ของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อสิชีวิตกลับได้ชีวิตชีวิตชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อสิชีวิตกลับได้